ชีวิตของหนูมีครูทางธรรม5คนค่ะภายใน11ปีแต่สุดท้ายแล้วหนูก็ต้องมีปัญหากับครูทางธรรมตลอด ทั้งที่หนูไม่อยากจะมีปัญหาเลยหนูสวดมนต์และอธิษฐานตลอดว่าขอให้หนูได้เจอครูทางธรรมที่สอนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงอย่าให้หนูหลงทางอีกเลยทุกวันนี้หนูเลยไม่อยากเข้าหาใครอีกเพราะกลัวว่าสุดท้ายตัวเองจะต้องมีปัญหากับครูทางธรรมคนต่อๆไปอีก หนูไม่อยากกลายเป็นคนเนรคุณค่ะหนูจะทำอย่างไรดีคะเพราะหนูก็อยากที่จะปฏิบัติธรรม ทางสัมมาทิฏฐิหรือแนวทางที่ถูกต้อง เอาคำถามนี้ก่อนก็แล้วกันนะ คือเรื่องของ ครูทางธรรมเนี่ยนะจริงๆแล้ว เท่าที่ผมสังเกตมานะไม่ว่าจะในฐานะของศิษย์ในฐานะของนักเรียนนะในวาระแรกๆหรือในฐานะของคนที่ได้ให้คำชี้แนะกับคนอื่นมาบ้างเนี่ยนะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่า อย่าคาดหวัง ว่าเราจะได้ ครูที่มาอุ้มหรือว่ามาแบกเราขึ้นฝั่งนี่อันนี้เป็นอันดับแรกที่จะต้อง ทำใจกันไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นเลยนะเพราะว่ามนุษย์กับมนุษย์เนี่ยนะก็มี ความ มีกิเลสเหมือนกันแหละนะคนที่เป็นครูไม่ใช่คนที่หมดกิเลสแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยความคาดหวังของเราที่ตั้งไว้กับคุณครูโดยเฉพาะครูที่เราให้ชื่อว่าเป็นครูธรรมะเนี่ยนะมักจะ มีค่าสูงพอๆกับหรือใกล้เคียงกับพระอรหันต์ซึ่งบางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคนที่เป็นบรมครูผู้มีความ พร้อมจะสอนทั้งมนุษย์และเทวดาจริงๆมีแต่พระพุทธเจ้าซึ่งท่านก็ดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะครับล่วงลับไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ ธรรมะหรือคำสั่งสอนของท่าน ยังมีให้อ่านอยู่ครบถ้วนเลยท่านเคยสอนอะไรไว้ท่านเคยบอกท่านเคยชี้แจงอะไรไว้บางทีนะถ้าหากว่าเราอยากได้ครูดีจริงเราต้องเข้าหาคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดคนที่เหมาะจะสอนทั้งมนุษย์และเทวดามากที่สุดคือพระพุทธเจ้า เราต้องมองนะว่าสิ่งที่ยังเหลืออยู่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือธรรมะของพระพุทธองค์เวลาที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยท่านบอกว่าขอให้ธรรมะของท่านเป็น ตัวแทน สืบต่อไปไม่ใช่แต่งตั้งให้ใครคนใดคนหนึ่งทั้งๆที่สมัยนั้นมีพระอรหันต์อยู่เยอะแยะเลยนะมีพระอรหันต์ที่สำเร็จอภิญญาทั้ง6ประการนะครับเหมาะสมที่จะ เป็นใหญ่ในทางศาสนาเนี่ยท่านก็ไม่ได้ฝากฝังไว้เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นยังไงก็ต้องดับขัน คือมีอาการดับขันนะสูญสิ้น ตามพระพุทธองค์ไป เหมือนกันแต่สิ่งที่จะยั่งยืนกว่าชีวิตมนุษย์ก็คือพระธรรมคำสอนซึ่งบัดนี้ก็ยังจารึกไว้นะอยู่ในรูปของพระไตรปิฎกนะฮะถ้าหากว่าเราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะ ศึกษาธรรมนะที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์จริงๆด้วยการอ่านเอาเอง นะในเบื้องต้น แล้วค่อย สงสัยอะไรไปถามคนที่เราเห็นว่าเขารู้จริงเขาสามารถคลายความสงสัยของเราได้อย่างนั้นค่อยจะเป็นเหมือนกับ มีทั้งตัวเองเป็นที่พึ่งแล้วก็มีคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจหรือว่ามีคนอื่นคอยช่วยแก้ปัญหาให้ในจุดที่เป็นอุปสรรคติดขัดจริงๆแต่ถ้าเราหวังว่าจะมีใครสักคนนะเหมือนกับพระอรหันต์เหมือนกับพระพุทธเจ้าเป๊ะนะไม่มีปัญหากับเราเลยในฐานะของมนุษย์กับมนุษย์นะปัญหาระหว่างมนุษย์กับมนุษย์จะไม่มีเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นการตั้งความคาดหวังที่สูงเกินไปสูงเกินสเปคของมนุษย์ธรรมดานะที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็แล้วกันว่าขอให้คาดหวังในธรรมะอย่าคาดหวังในตัวบุคคลนะครับ